วันนี้น้องเจจะมาแกงคั่วให้ดูนะคะ แกง คั่วลูกจิงจังนะคะ แต่ลูกจิงจังสดไม่มีนะน้องเจเลยทำแบบคั่วลูกจิงจังเองนะ นี่คั่วคนตายๆนะ เครื่องแกงคั่วคนใต้นะ นี่ค่ะ มีกระเทียม แล้วก็ขมิ้น มีขมิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ไคร้กันค่ะ ไคร้บานๆ ไม่ต้องให้มากนะคะ เดี๋ยวมันเผ็ดเกินนะ แค่นี้พอค่ะดี แต่ใส่พริกไทยนิดนะ พริกไทยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอหอมๆค่ะ นี่นะคะพริกไทย นี่แกงคั่วคนใต้นะ นี่เล็กเดียว แต่นี่ก็ใส่เกลือสักนิดนะคะ คนใต้ก็ต้องใส่เกลือนิดนึง ตำลงไปเลยค่ะ นี่แกงคั่วคนใต้ๆนะ น้องเจที่ไม่ดูนะ แกงคั่วคนใต้ๆ วันนี้น้องเจจะคั่วลูกจิงจังนะ คั่วลูกจิงจังคนบ้านๆนะ ประเดี๋ยวเขาขอมา เขาอยากกินแกงคั่วลูกจิงจังบ้านๆ น้องเจพลัดหลายวันเลยนะ น้องเจพลัดนานเนี่ย แค่เดือนได้เดี๋ยวนะ น้องเจไม่ว่าง วันนี้น้องเจทำปลาส้มนะ น้องเจขอโทษทีนะคะ แต่น้องเจทำช้านะ นี่นะ แกงคั่วคนบ้านๆ เนี่ยค่ะ เอาตามนี้เลยค่ะ มีดีปลี หัวเทียม ขมิ้น ตะไคร้ เดี๋ยวก็พริกไทยนะคะ กาตำมันเอามือปองๆมั้งนะ มีเครื่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเลยใส่เครื่องไปเลยนะ นี่ค่ะ เคยบ้านๆที่กะปิ พอเราแกงน้ำไม่มากนะคะ ใส่เคยนิดเดียวพอค่ะ ใส่กะปิไม่ต้องมากนะคะ วันนี้เจ๊จะแกงคั่วลูกจิงจังให้ดูนะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวหม้อตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาน้ำเตะไล่เครื่องก่อนนะ ตามนี้นะ คนบ้านๆ คนใต้ๆ ก็ตามนี้นะคะ น้ำเตะไล่เครื่องก่อน กินกับครกเลย กับครกเลยค่ะ ยังใจคั่วลูกปลาจริงจังแล้วนะ น้องใจพลัดมาหลายวันนะนะเป็นเดือนได้จ้ะ ขอโทษด้วยนะคะนี่วันนี้ทำให้ดูแล้วค่ะ นี่ไล่ตั้งไว้นะคะ ให้น้ำแกงมันเดือดนิดนะ แต่วันนี้น้องใจใจ ลูกจิงจังแห้งนะ ลูกจิงจังแห้งน้องเจมาเจน้ำนะ พอลูกจิงจังสดไม่มีน้องเจไปหาเดี๋ยวไม่มีมีลูกจิงจังแห้งนะ นี่นะลืมจะเดือดนี่แหละนะคะ ครบโม น้ำจะเดือดครบโมน้อยๆนะ ใส่เครื่องได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันแตกทีนะถ้าแตกทีกินไม่ร้อยเดี๋ยว เอาน้ำล้างครกนิดนะคะ ล้างเครื่อง คนบ้านๆเขาทำเนี่ยค่ะ เอาน้ำล้างเครื่องก่อน นี่ ไล่เครื่องก่อนนะคะนี่ค่ะ น้ำจะเป็นสีนี้นะคะน้ำแกงคั่วค่ะ เป็นสีนี้ค่ะ แกงคั่วลูกปลาจริงจังนะคะ คนบ้านๆทำแบบนี้นะคะ ปรุงรสนิดนะคะปรุงรสน้องเจ๊ใหญ่นี่นะคะ ใช่ผงชูรสนะคะนี่ค่ะ ผงปรุงรส แต่ตามด้วยแต่ต้องใช้น้ำตาลด้วยนะคะน้ำตาลวะน้ำตาลสีขาวนะคะนิดนึงค่ะ ให้รสชาติมันกลมๆนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะคั่วลูกจริงจัง จิ้มน้ำดูนะคะ รสชาติร้อยแล้วค่ะ ครบรสแล้วนะคะ นี่ใส่นี่เดี๋ยวนะคะ เครื่อง แต่ว่ามันโหลหวานนิดๆนะคะเครื่องแกงคั่วคั่วลูกจิงจังโหลหวานนิดๆนะ ตามสูตรของใจนะร้อยค่ะ แต่ถ้าบางคนที่เขาอยากกินแบบ คั่วลูกจิงจังแบบมันเปรี้ยว แต่อยากกินให้มันมีรสเปรี้ยวน้อยๆมันคือใส่ดูนะคะบางคนก็จะ ใส่มันก็เก่งเทโพค่ะเก่งเทโพบางคนใส่ส้มต้องใส่ส้มนะเก่งเทโพแต่ของน้องเจนี่คือคั่วจริงจังน้องเจไม่ใส่ แต่บางคนมันแกงไม่เหมือนกันนะคะ นี่ของน้องเจเก่งคั่วลูกจริงจังนะคะนี่น้องเจทำให้ดูนะ น้องเจไม่มีจริงจังสดนะน้องเจมีจริงจังเองแต่เจจริงจังเองน้องเจเจน้ำเลยนะ น้องเจน้ำเลยอยู่มันจริงจังสดเลยค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่มันจริงจังสดเลยนะเจน้ำเลยนะ ลองตามน้องเจนะ ร้อยมากๆเลยค่ะ นี่ก็น้องเจตำหนเล็กนะ <laughs> ครัวจริงจังนั้น ครัวน้องเจไม่เคยทำที่นะครัวจริงจังน้องเจก็ไม่เคยกินกันนะครัวจริงจัง นี่ครั้งแรกนะที่เจทำครัวจริงจังนะ อย่าว่าแต่ปีเลย <laughs> บ้านเจก็เจตามเพื่อนมาเนี่ย ตามแม่ครัวจริงจังเบื่อแม่แม่กูม่อนกินตีครัวจริงจังแม่ไม่กินตีครัวจริงจัง แม่นั่งจริงจังตัวลงเลยอย่างนี้เดี๋ยวก็ครัวจริงจังจะเลยทำไมนะ น้องเจทำไมได้เม็ดแต่ว่ามันช้าละนิดนะ บางเจนขายปลาส้ม ที่น้องเจทำปลาส้มนะเนี่ยค่ะหน้าตาครัวจริงจัง เนี่ยค่ะ ครัวลูกจริงจังมันครัวลูกปลาบ้านเราอ่ะนี่กินครัว บ้านเราคือเก่งเพชร รสชาติก็ร้อยนะ ครัวจริงจังพอหลังจากปั้นไปล้างน้ำเลยนะ มันก็ไม่เค็ม เนี่ยค่ะ เนี่ยลูกปลามันอยู่แบบนี้นะ นี่ลูกปลา นี่ลูกปลาเองน้องเจเจน้ำเลยนะเจน้ำก่อนนึกว่ามาให้มันพองก่อนนึกมาคั่ว เนี่ยค่ะคั่วจริงจังน้องเจเสร็จแล้วนะ หน้าตาอยู่แบบนี้นะคั่วลูกจริงจังน้องเจ น้องเจก็ไม่เคยกินที่นะคั่วจริงจัง เนี่ยครั้งแรกในชีวิตน้องเจคั่วจริงจัง พอ พี่ก็เนี่ยอยากกินคั่วจริงจังอยากให้พี่ทำคั่วจริงจังกินเลย ตั้งเจก็ตึมเครื่องเก่งคั่วเนี่ยเก่งคั่วคนบ้านๆเนี่ย เก่งคั่วคนบ้านๆเนี่ยค่ะ ต้องใส่ลูกจริงจังเข้าไป เนี่ยเจทำให้ดูเลยนะคั่วลูกจริงจังน้องเจ เป็นรสชาติก็ร้อยนะคะ ร้อยมากๆเลยค่ะ เนี่ยได้เมนูไหมมันนึงเมนูนะคะ คือคั่วลูกจิงจังค่ะ เนี่ยน้องใจก็ได้กินลูกคั่วจิงจังเนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แนะนำเมนูใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใจมั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ แกงคั่วจิงจังน้องใจนี่ค่ะ แกงคั่วคนใต้นะคะ แกงคั่วจิงจังคือแกงคั่วลูกปลานะคะ นี่ค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ